ว้าวว้าวว้าวเหล่าบรรดาอาหารกลางวันหลากหลายเมนูที่ถูกรังสรรค์ขึ้นบนความต้องการของเด็กนักเรียน โรงเรียนวัดท่าโพ โดยมีคุณครูการ์ตูน หรือนางสาวปฐมาพรธรรมทิติพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการอาหารกลางวัน และได้รับการสนับสนุนจากนางณัฐนรีรชาเกศสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มอบหมายให้ดำเนินกิจกรรม ด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด แต่ด้วยการบริหารจัดการของคุณครู จึงได้ปรุงอาหารกลางวันที่มีหน้าตาน่ารับประทาน ทำให้เด็กๆ ชอบที่จะรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน และยังได้สารอาหารที่ครบถ้วน ห้า หมู่อีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับในอาหารที่จัดเมนูแต่ละวันนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของโภชนาการนะคะ ว่าให้นักเรียนได้ครบห้าอย่างน้อยนะคะ ก็คือ ห้า หมู่นะคะ ที่มีสารอาหารต่างๆ เพราะว่าเนื่องจากเด็กนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ทานในส่วนของข้าวเช้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถทดแทนในมื้อนี้ได้ เพราะว่าได้สารอาหารค่อนข้างครบถ้วน มีเนื้อมีผักครบค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของภาวะทุพโภชนาการต่างๆ อาจจะผอมลงหรือว่าอ้วนขึ้นเงี้ยค่ะ เด็กๆอาจจะไม่เป็นไปตามเกณฑ์ ก็ในเรื่องของอาหารกลางวันก็ดำเนินการส่วนนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของทั้งสำนักงานเอง สำนักงานเขตนะคะ แล้วก็ทางสปท.ในเรื่องของถ้ามีภาวะทุพโภชนาการอาจจะต้องเน้นเป็นอาหารที่ในด้านของผักโปรตีนเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กๆที่ผอมลงก็จะมีเมนูบางวันที่อาจจะเน้นในเรื่องไขมันหรือว่าเพิ่มวิตามินในด้านต่างๆด้วยค่ะ
นางณัฐนรีรชาเกศสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าโพ ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทางโรงเรียนได้มีนโยบายอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้อิ่ม อร่อย และมีความสุข โดยมอบหมายให้คุณครูที่ดูแลรับผิดชอบ บริหารจัดการ ตั้งแต่การเลือกเมนู การคัดสรรวัตถุดิบ การควบคุมการทำอาหารของแม่ครัว รวมไปถึงการสำรวจในเรื่องของความคิดเห็นของนักเรียน ว่าในแต่ละอาทิตย์ นักเรียนอยากจะรับประทานอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งอาหารที่นักเรียนเคยเห็นตามทีวีต่างๆ คุณครูก็จัดให้นักเรียนได้รับประทานตามความต้องการของนักเรียนได้ โดยใช้วิธีการระดมทุน จากทั้งกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และการใช้การบริหารงบประมาณที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
ค่ะนโยบายโครงการอาหารกลางวันของเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ อิ่มอร่อย แล้วก็มีความสุขค่ะ ให้คุณครูนะคะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบบริหารจัดการอาหารกลางวันทั้งเมนูนะคะการเลือกสรรเมนูการซื้อวัตถุดิบนะคะและการควบคุมอาหารของแม่ครัวนะคะ รวมทั้ง ได้มีการสำรวจ ความคิดเห็นของเด็กๆด้วยว่าอยากจะทานอะไรในอาทิตย์นี้นะคะนักเรียนไม่เคยทานอะไรอยากจะทานอะไร ที่นักเรียนเคยเห็นตามทีวีอะไรเงี้ยนะคะคุณครูก็จะจัดให้นักเรียนได้ทานนะคะตามความต้องการของผู้เรียนค่ะ
<laughs>